เฮ้ย บ่มีหยังน่าสนใจน่าตื่นเต้นเลยว่ะช่วงนี้ ฮะ ข่าวหยังวะ สุดหลอนหญิงสาววัย 28 ปี คลอดที่คลินิกเถื่อนแห่งหนึ่ง ในขณะคลอดเกิดความผิดพลาด เป็นเหตุให้หญิงวัย 28 กับลูกในท้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าใจ มีคนเล่าต่อๆกันมาว่า หญิงที่เสียชีวิตตามอาฆาตคนในคลินิก และยังมีชาวบ้านลือกันว่า ตอนกลางคืน หญิงสาวมักจะมานั่งร้องเพลงกล่อมลูก ทำให้คนที่อยู่แถวนั้นไม่กล้าออกไปไหนมาไหนเวลากลางคืน มันแม่นอยู่บ่ นี่มันยุคใดแล้ว ผีเผลอมันมีที่ไหน นี่มันเป็นเรื่องที่คนแต่งมาชัดๆเลย ไร้สาระอีหลี
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย โทรก็บ่ติดบาดเปลี่ยนเบอร์ก็บ่บอกกัน เป็นตายร้ายดีหยังก็สิติดต่อกันได้บ่นี่
แม่โทรหาไผ
ก็โทรหาป้ามะลินั่นล่ะ บ่เห็นกันตั้งหลายปี จักเป็นตายร้ายดีจั่งใดก็บ่รู้ โทรหาจั่งใดก็บ่ติด แม่ละเป็นห่วง
อู้ มันสิเป็นยากอิหยังล่ะแม่ แม่ก็ไปเยี่ยมป้าติล่ะ
คันบ่ติดว่าเบิ่งยายทวดแม่ไปแล้ว เออโอ ช่วงนี้ว่างบ่แม่นบ่ลูก
ก็ว่างอยู่แม่
เออ ซั้นดีเลยโอเอะ ไปเยี่ยมป้าแทนแม่แหน่
ฮะ ให้หนูไปคนเดียวบ่แม่
ลูกก็ชวนหมู่ไปนำติล่ะ ถือโอกาสไปเที่ยวนำ ให้จิ๊บขับรถให้
โอ้ยแม่ หนูสิจำทางได้บ่ บ่ได้ไปแบบโดนละใด
จำบ่ได้ก็ถามเอาตั่วเนาะ แต่น้อยน้อยลูกก็ไปอยู่นำป้าอยู่ แถวนั้นเขารู้เบิดล่ะป้ามะลิน่ะ
อือ ก็แม่นความแม่นั่นล่ะ
คันซั้นก็ไปมื้ออื่น ชวนหมู่ไปนำ มีหยังก็โทรหาแม่ ไปไปไปเก็บของ
เอาซั้นบ่แม่
มา
โอ้ย เป็นหยัง
กูก็บ่ฮู้คือกันมึง น้ำมันรถก็บ่ได้เบิดเดะล่ะ แต่ว่ามันไปบ่ได้ อีโหมึงจำทางได้อีหลีบ่นี่
กูจำได้แน่นอน ถึงกูสิบ่ได้มา10 ปีก็ตาม
มึงคือกล่าวอ่ะอีโอ
เอ้าก็กูเบิ่งอีสิริมาเด้
ก็ย้อนอีสิริมึงตัวนี้จะพาเขาป่าเขาลงอยู่
มึงว่าอะไรนะอีแข้ว ถ้ามึงเก่งจริงทำไมมาถามกูล่ะ
นี่อีสิริเว้า
เอาอีห่านี่ เอ้ากูเติมเน็ตมานี่ เพื่อให้มึงบอกทางได้สิริ
อ้าว ก็กูบอกให้มึงตรงไปเลี้ยวซ้ายแต่มึงบ่เชื่อกู
เอ้า ก็อีโอนบอกว่ามันจำทางได้ มันก็ให้กูเลี้ยวขวามาเนี่ย
เก่งหลายก็หาทางไปเองสิ
โอ๊ย เออ เอาไป ไป
เฮาสิจั่งใดบัดนี้ ทางก็มืดๆลงไปเฮาสิบ่
โอ๊ยไร้สาระเว้าหยังนั่น ลงไปเป็นหยัง ลงไปหาคนซอย
อุ้ยขามป้านนี่ กูบ่ลงไปเด้อ ห้างไหนลงไปพอขี้โจรพอหยัง หรือว่าพอพี่
เอาลงมาเถอะแม่
โอ้ยเป็นตาหยานแห้งบ่ไปเด้อ
เอาแล้วแต่เด้อสิอยู่ก็อยู่นี่ละแต่ระวังเด้อ
โอ้ยโถ เอาแล้วรถกูล่ะ
เอาไว้นี่ละมือพะมาเอา
กูคือเบาง่ายแท้
โอ้
โอ้เป็นหยังมันคือเย็นวูบวาบแท้
โอ้ยก็มึงบ่อาบน้ำเป็นจังซี่ล่ะ
อุ้ยแต่ว่ามันเหมือนแห้งได้สู
บ่เป็นหยังมากับกูบ่เคยพลาดสู้สิได้พ้อประสบการณ์ดีๆ
กูได้ยินคำนี้ยามใดมีแต่เรื่องซวยๆ
กูก็จำได้ว่ามาทางนี้เด้ล่ะ
เอาโอ้เอาดีๆเด้สรุปมันสายหรือหัวยังจะบ่มีไฟอยู่
ส่วนแน่นอน
สวยอีหลีบ่
อืมบ่หลงบ่เหลือ
กูว่าบ่ประสบการณ์ดีของมันอีปอมึงรอพบความบันเทิงได้เลย
อุ้ยคนเฮาก็ต้องมีผิดพลาดกันเบิดละสูอย่าซ้ำเติมกันหลาย แต่ว่ามันไปทางไหนวะ
นั่น กูเห็นไฟวิบวับอยู่ทางนั้น
ไป
ไป ไปเลย
มา
อย่าเลยสิล่ะ อุ้ยเพื่อนคนสนิท โอ้เงินไผ
เอาอีนี่ กูก็มาพร้อมมึง มึงอยากหูมึงก็ถามมึงติล่ะ
มีไผอยู่บ่คะ
หูยอีห่านี่ของคอยปานนั้นเขาสิได้ยินอยู่บ่ มีไผอยู่บ่คะ หุยมึงคือสิบ่มีคนอยู่ดอกปะ
เอ้า สู นั่นเด้เพิ่นนั่งกล้วยลูกอยู่นั่น
เอ้า คือจังเมื่อกี้บ่มีคนนั่งตัว
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เขาไปได้บ่นี่ เอ้า มันคือบ่บอกล่ะโอ
พระราชิหูหนวกก็ได้เขาไปว่าไกลๆเพิ่น
สั่นบ่มึง
เออ
ปติล่ะ
มันเอาอันนี้
ปากมึงเป็นหยังบอกดี
เข้าไป
มึง มันสิบ่คือในเรื่องแม่นาคบ่
โอ้ยอีจิบมึงเหมือนเบิ่งหนังหลาย สวัสดีจ้า อันพวกหนูหลงทางค่ะ พอหูจักทางไปบ้านป้ามะลิบ่คะ
อุ้ยมึง หน้าเราคือซีดแท้
โอ้ย พอบ่ได้หนังสือก็เบิ่งแหน่แม่ลูกอ่อนก็จั่งซี้ล่ะบ่ได้พักผ่อนเฮ็ดติลูกเบิ่งแหน่นี่ตอนนี้จักโมง
ไม่สู้อย่าเว้าหลาย
น้องเขาสิตื่น
รู้จักบ่คะบ้านป้ามะลินั่น
รู้อยู่
แล้วไปทางใดคะ
ทางนั้นมันอันตราย มีผีคอยหลอกคนผ่านไปผ่านมา ซั้นพักอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวหาข้าวให้กิน มื้ออื่นเช้าจั่งออกไป
เอาจั่งใดโอ๋แล้วแต่มึงเดะนี่
มีคนมาเล่นนำแล้วลูก
คะซั้นฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้า หิวข้าวแรงแรง
มันแม่นอยู่บ่โอ้
แม่นแม่น คนแถวนี้เขาใจดี อุ๊ยสู เรือนนี้เพิ่นใจดีอีหลี ได้กินข้าวแล้วเว้ย หิวข้าว กินข้าวแล้ว เด้อมาแล้วมาแล้ว
กินได้ตามสบายเลยเด้อจ้า บ่ต้องเกรงใจ
ซั้นบ่เกรงใจแล้วเด้อค่ะ
กูบ่ทันหิวดอกเว้ย
กินกินกิน
คือบ่กินล่ะ
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บก็กินหลายหลาย ฝากอุ้มบักหล้าแหน่เด้อ ไปเข้าห้องน้ำก่อน เบิ่งดีดีได๋
อีจิ๊บไปอุ้มน้องแม่น้องไห้แฮงเหรอ เออ มึงอะล่ะเพิ่นบอกมึง มึงอยู่ไกลนำ
จิบ เป็นหยังมึงคือสั่น
<sighs> สงสัยกูหิวข้าวแฮงโพด ไม่กินบ่อิ่ม
บ่ มาเดี๋ยวกูอุ้มให้
โอ้ย ถ้าสิสั่นปานนั้น น้องตายพอดีมานี่สิอุ้มให้ อุ้ย คือน่ารักแท้วะ
โอ้ โอ้ย โอ้
โอ้
ย
อุ้ย สูสิเสียงดังเฮ็ดหยัง มันดึกๆดื่นๆแล้ว น้องสิตื่น
โอ้ ที่มึงอุ้มอยู่นั่น บ่แม่นเด็กน้อย
มึงนี่ที่โอ มันบ่แม่นเด็กน้อย
สูบักน่ารักนึง มึงลองหอมไปแก้มลองเบิ่ง
เฮ้ย
อุ้ยสูจักสูย่านหยังนอกเขาออกจะน่ารัก อีจิ๊บ มึงคือบ่บอกกู
กูก็บอกมึงอยู่ดิ กูว่าเอาไปซะมึง
สิฟ้าวไปไส
บอกเด้อเอ้า
เอาดีนะคะเปิดมานะคะแล้วลงตา
มึง เขาบอกว่าถ้าเฮากลั้นหายใจ ผีมันสิแนมบ่เห็น
บ่
หนึ่งสองสาม
ซั้นก็
เดี๋ยว มันบ่แม่นผีกองกอยเดะ
เออว่ะ
เกือบผิด ปากปาก
โอ้ยปอเอ้ยอิหยังวะ เอ้า ไปเบิดล่ะ
โอ้ยเศร้าแล้วเว้ยโอ้ เอ้า ไผแล้วมันนอนอยู่นี่ไหม มันนอนมีหยังเถียงกูนะ หนูหนู ลุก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 ตื่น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 นอนหยังเถียงผู้อื่นนี่ไหมลุกลุก โอ้ยหนูหนูหนู มึงสิกรีดเห็นหยังแม่ตกใจ ไปไป มันหลอนมันหลอนอิหยังเดี๋ยวนี้ไอ้บอลเป็นผีบ่เชื่อมจับเบิ่งก็ได้
อุ๊ยมือหยามากเลย
อุ๊ยยาบ่ อือ
อุ๊ยสเปคเลย สัวไอ้เขาบ่เป็นผี
อุ๊ย
โอ้ ก็คนละเนาะรอบ้านนี่ แล้วสูพากันมาเฮ็ดหยังสู
คือว่า
หนูมาเดินมามาลีเราแบบหนูมานี่เรามันก็มียายมันเอากับเขามากินมีเด็กหน่อย
โอ้ยบอกทีละคนบอกทีละคน
กลัวเอง คือแบบว่าพวกเราสามคนที่ไม่เหยียบป่ามะลิแล้วก็ลงทางแล้วก็ย่างผ่านมาทางแถวนี้ แล้วเพิ่นนั่น ก็เอิ้นกินเขา แล้วก็มีเด็กน้อย แล้วก็เพิ่นก็ตามพวกหนูไปแล้วพวกหนูก็ จำยังไม่ได้แล้ว
อยู่นี่บ่มีไผมีอ้ายคนเดียว
เป็นไปบ่ได้เมื่อคืนเอ้ยผู้หญิงผมยาวกับลูกเรานั่นยังแลลงหนูอยู่
หรือว่าพวกเราฝันไปวะ
นั่นดิป้อในขามึงไปถูกยังนั่น
เฮ้ยมึงเมื่อคืนเห็นแล้วล่ะ
นั่น เสียสิฝันได้จังได มันเป็นไปบ่ได้ดอกมีหยังเกิดขึ้นบอกมาให้ฟังเลย
คือเล่นแห้งได้เท่า เอาละอ้ายจะบอกความจริงให้ฟัง อ้ายขอโทษแทนเมียอ้ายนำเด้อ
ไอ้มีเมียเป็นผีบ่ หรือว่าไอ้ก็เป็น
อายก็เป็น
บ่แม่นบ่แม่น อ้ายเป็นคน แต่เมียอ้าย มันเป็นผีเพิ่นบ่ยอมไปผุดไปเกิดวนเวียนอยู่แถวนี้
แล้วเป็นหยังเมียอายจังตาย
ก็มื้อนั้นเมียอ้ายเจ็บท้องอ้ายเลยพาไปคลินิก แต่อ้ายบ่ฮู้ว่าเป็นคลินิกเถื่อนเมียกับลูกอ้ายเลยบ่รอด
แสดงว่าตายทั้งกลมแม่นบ่
อีห่านี่มึงอย่าบอกว่าตายสิล่ะบอกว่าคิดมันยังสิดูแบวกว่าเก่า
อุ้ยอีห่าหน้าคือซอมบี้ยังสิมาแบวอยู่
สถานการณ์มันตึงเครียดกับแบวๆแน่
เป็นเพราะอ้ายแท้ๆเมียกับลูกอ้ายเลยต้องตาย
แม่นเป็นเพราะไอ้นั่นแหละ
เศร้าๆอ้ายอย่าให้เรื่องแบบนี้มันบ่มีไผอยากให้เกิดดอก
ว่าแต่สิพากันไปทางใดล่ะ
พวกหนูสามคนมาเยี่ยมป้ามะลิค่ะ เพื่อนเพิ่นไปทางไหนคะ
บ้านป้ามะลิย่างไปพุ่นแล้ว2-3 โลพุ่น
ขอบคุณนะคะสำหรับพวกหนูขอตัวไปเยี่ยมป้ามะลิก่อนไป
ไปไปเดี๋ยวอ้ายไปส่งหน้าเรือน
เป็นไดล่ะโอประสบการณ์ดีๆของมึง
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ฉันกลับบ้านดีๆเด้ออย่าหลงทางมาอีกเด้อ
จ้า